มันอร่อยนะลูกเนี้ย
ไหนเธอลองกินซิ
คือกินอีหลี กินอีหลีนะคะ กินอีหลี มาเบิงเลย มามาเบิงเนื้อเลย หืม สุดค่ะ สุดมาก สุดจริง ๆ
ลงไปแล้วกลับมานี่ขึ้นกี่กิโล <laughs> อันนี้ม่านบาหลีนะครับม่านบาหลีนะครับปลูกไว้เพื่อที่ว่าใครนั่งหลับมันก็จะได้เกี่ยวตาเล่นนะครับดังนั้นห้ามหลับเวลามานี่นะครับ ขอให้สนุกกินอิ่มนะครับห้ามหลับ เพราะว่าท่านหลับแล้วเดี๋ยวท่านตื่นมาก็กินใหม่อีกก็แหละนะครับ แต่ตอนนี้ถ้าลงไปแล้วก็ประมาณสักห้าร้อยนะครับเราน่าจะเป็นห้าร้อยสามสิบห้านะครับที่นี่ที่เรียนจะเป็นทุเรียนถุงแดงนะครับนี่นี่นี่เห็นไหมมีถุงแดงๆอยู่เนี่ย คิดว่าเขาห่อไว้ทำอะไรครับ อ่าเขาจะทำทุเรียนพรีเมียมนะครับถ้าห่อแล้วมันจะปลอดสารลูกสวย นะครับเนื้อเยอะนะครับเพราะว่าทุเรียนเนี่ยจริงๆหนึ่งลูกนี่เราได้กินอ่าแค่เราอย่าไปติดมันเลยนะครับเพราะว่าผมก็เนี่ย ได้ยินแต่โทรศัพท์ดังแล้วผมก็เสียวหมดแล้วนะครับอันนี้จะเป็นระบบน้ำอัจฉริยะนะครับก็หมายถึงว่าระบบน้ำอัจฉริยะก็คือเปิดด้วยโทรศัพท์แล้วเดี๋ยวนี้รุ่นนี้นะครับสั่งงานโดยอัตโนมัตินะครับเป็นความชื้นจากในดินเรามีเซ็นเซอร์นะครับ นะครับ ทุเรียนเราก็มีเซ็นเซอร์ส่วนตัวเราก็มีการเซ็นแล้วไม่จ่าย อันนี้คือก้านยาวก้านยาวนะครับลูกนี้ก้านยาว เปิดจองไว้แล้วนะครับไม่รู้ใครจะเอาบ้างนะครับลูกนี้จะขายอยู่ที่เก้าสิบเก้าบาท ว่าแล้วนี่เนี่ยพอบอกว่าเก้าสิบเก้าบาทรีบจองเลยนะครับถ้าบอกว่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้าน่าจะเงียบกริบ อ่า สำหรับไอ้นี่ก็เป็นมะเฟืองนะครับนี่เราทำค้างอย่างดีนะครับแต่ว่าตอนนี้ผลิตออกมาไม่ได้นะครับเดี๋ยวนี้คนไม่ค่อยกินแล้วมะเฟืองจริงๆมะเฟืองนี่ดีมากนะครับใครที่เหลี่ยมไม่ทันเขากินมะเฟืองเยอะๆนะครับเพราะว่ามะเฟืองเป็นผลไม้ที่ห้าเหลี่ยม ถ้ากินสองลูกเหลี่ยมเยอะเพื่อนไม่ครบเลยนะครับจากนั้นให้กินแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ยังมีสละนะครับสละบุฟเฟ่ก็มีอยู่เยอะนะครับก็คอยให้ท่านไปกินนี่แหละถ้าท่านไม่มาเราก็เดือดร้อนอีกกันแหละ แต่บางทีท่านมาเยอะเกินไปก็เสียวๆเหมือนกัน นะครับเป็นความรู้นิดนึง นะครับฉะนั้นจะมีคนที่มาคอยผสมเกสรทุกวันนะครับสำหรับสละเนี่ยนะครับเอาดอกตัวผู้มาก็มาถึงกระยี่กระยี่กับดอกตัวเมียนะครับแล้วก็ตัวเมียก็เลี้ยงลูกอยู่เก้าเดือนเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ผูกเชือกไว้อะไรไว้นะครับ อ่าครูจะจำไม่ได้ก็เชือกก็มีสีแดงมั่งมีสีน้ำเงินมั่งนะครับอ่าจะได้รู้ว่าเราสีแดงเราจะตัดวันไหนเพราะอายุมันตั้งเก้าเดือนนะครับตัวเมียต้นที่มีลูกนะครับส่วนตัวผู้นี่นี่นี่ นะครับข้อดีอยู่อย่างนะครับสละคือตัวผู้ไม่ต้องเลี้ยงลูก นะครับต้นที่ตัวผู้จะไม่มีลูกอย่างนั้นก็คือสบายไปนะครับและข้อดีอีกอย่างของสละก็คือ ตัวผู้หนึ่งต้นเลี้ยงตัวเมียได้สิบต้น น่าอิจฉานะ เรานี่เลี้ยงคนเดียวพอจะมีคนที่สองก็ตีแล้วตีอีกนะครับเราเลยไปหาคนที่สามพอไปหาคนที่สามก็ไม่ให้เราเข้าบ้านอีกเราเลยต้องไปหาคนที่สี่นะครับ นี่ มีใครเลียนแบบบ้างนะ เอาคนเดียวพอนะ ส่วนนี้เงาะโรงเรียนนะครับเงาะโรงเรียนนี่ กำเนิดที่สุราษฎร์ธานีนะครับไอ้นี่เงาะโรงเรียนนะครับเดี๋ยวประมาณอีกสักสักสองอาทิตย์บางต้นบางต้นก็เริ่มแดงแล้วนะครับบางต้นก็เริ่มแดงแล้วเดี๋ยวจะอยู่ฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยววันที่สิบห้าเป็นต้นไปเนี่ยถ้าท่านมาอีกรอบหนึ่งเพื่อความสะใจก็เดี๋ยวมาเก็บเงาะกินได้เลยนะครับฝั่งโน้นเดี๋ยววันที่สิบห้าก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับเราก็จะปล่อยให้นั่น เก็บกันเองเลยนะครับเก็บกันเองเลย ครูจะกรีดยางพาราให้ชิมก่อนคนละถ้วยนะครับเป็น welcome drink ดีไหม อ่าก็ไม่เอาอีกอ่ะ หรือให้เก็บมังคุดกินเลยดีไหม อ่ามังคุดก็นะครับคืออีกสักสองอาทิตย์นี่จะสุกทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ยังต้องบ่มไว้ก่อนนะครับและก็ยังมีน้อยอยู่นะครับตั้งแต่วันที่สิบห้าเป็นต้นไปนี่ท่านเอ๋ยจะเยอะมากนะครับ ไม่รู้ทุเรียนอาจจะเหลือโลละ เอ่อห้าสิบบาทหรือเปล่า
โอ้ไปขายก็แพงเหมือนเดิม
ใครไปขายแพงบอกเลยจะตามไปตีมันเลยนะครับเออจะไปตีมันเลยเนี่ยขายแพงนักมันไม่นึกถึงคนกินบ้างตังก็หายากนะครับ กว่าจะได้สักบาทหนึ่งแล้วมาขายแพงแพงแล้วเราจะกินยังไงนี่ครับลองกองอันนี้ลองกองเนี่ยขวามือเนี่ยนี่นี่นี่ ลองกองกำลังเป็นปั้นๆเลยนะครับส่วนขนุนก็แตกแล้วนะครับเอาไว้อย่างนั้นตอนนี้ขนุนมันรักษายากนะครับ อ่าดูลองกองไปก่อนลองกองวันนี้ไม่รู้มีกินยังเขียวอยู่ยังกินไม่ได้ก็กินมะไฟแทนนะครับมีมะไฟอยู่ นะครับ อ่าตรงโน้นนน อ่านั่นเลยยืนปอกกันอยู่อย่างนั้นนะครับเป็นทุเรียนมือหนึ่งด้วยของเรานะครับปอกเสร็จแล้วส่งให้เลย เราไม่ได้ปอกไว้ก่อนอะไรก่อนนะครับเพราะว่าไม่อยากให้จับมือหลายๆรอบนะครับถ้าโดนมือหลายๆรอบก็กลัวเป็นโรคเป็นอะไรนะครับ ถึงตอนนี้ก็ทำอัธยาศัยนะครับทานกันไปกินกันไปนะครับอย่าลืมนะครับเน้นแต่กระเพาะนะอย่าเน้นกระเป๋านะ
ขนม เธอกดเบอร์ให้หน่อยสิ เบอร์ไอ สุดมาก กินเลย มันอร่อยนะ ลูกเนี้ย
ไหนเธอลองกินสิ เกลียด <laughs> เดี๋ยวเจอใน YouTube เด้อเนี่ย
มันว้าวมากอะทุกคน
พนักงานสาวแบงค์นะคะ
อื ม
สังเกตผัวเขานะคะ อืด ปืด
เนี่ยค่ะ คือทุเรียนจากสวน อ่า สุภัทราแลนด์นะคะ แนะนำให้ทุกคน
กล้องอยู่นี่เด้อ
ถ้ามาก็คือต้องที่นี่เลย อร่อยมาก ว้าว อื้อฮือ
แซ่บบ่
ละลายในปาก ทุเรียนที่เป็นตาแซ่บที่สุดแล้วค่ะที่เอามา อันนั้นคือลองกิน อันนี้คือกินอีหลี กินอีหลีนะคะ กินอีหลี มาเบิ่งเลย มา มาเบิ่งเนื้อเลย อื้อฮือ สุดค่ะ สุดมาก สุดจริงๆ
ไปซื้อกล้องร้านไหน
อืม อื้อฮือ กรอบนอก นุ่มใน ละมุนลิ้น อุ๊ย เละ อืม ใช่เลย มันใช่เลย มันแซ่บอีหลีค่ะ มันแซ่บอีหลี อืม ไม่ผิดหวังค่ะ สวนสุภัทราแลนด์ ระยองนะคะ ใครสนใจมากินที่สวนเลย ราคาบุฟเฟ่ต์นะคะ บุฟเฟ่ต์มีหลายอย่างให้เลือกสรรเลย แต่ เอ่อ ทุกคนก็จะมากินแต่ทุเรียนค่ะส่วนใหญ่ แต่บอกเลยว่าคุ้มมาก คุ้มจริงๆค่ะ คุ้มมาก อื้อฮื ม ถ้าซื้อผ่าน ถ้าถ้าจองผ่านแอปนะคะทุกคนก็หกร้อยห้าสิบบาทต่อหัว
ไม่ได้จองมาแอปจองออนไลน์
แต่ถ้าเกิดสมมติว่า walk in เข้ามาหกร้อยเก้าสิบบาท
เก้าสิบ
ถ้า walk in เข้ามาจองที่หน้าสวนนะคะ จะหกร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แนะนำให้จองออนไลน์มาจะดีกว่า เราจะได้แบบ fix เวลาได้ว่าเราจะมาเวลาไหน มาถึงเราก็เข้าสวนได้เลย ไม่ต้องรอค่ะ อยากอยากขยายสระอยากขยายสระ สวัสดีค่ะทุกคน ไปกินบุฟเฟ่ทุเรียน โลละแปดร้อยบุฟเฟ่หัวละแปดร้อย บ่มอมผักกระถินข้างทางดอกจ้า
หัวละหกร้อยสี่ห้าสิบ <chuckles> เอาละครับ
เลิศรสค่ะ
แล้วยอดมันไม่เอาเหรอ
ตำบักฮุงจ้า แซ่บๆอันนี้
เอายอดไหม
ไม่เอา เอาแต่เม็ด ได้แล้วเขาสิไปตำบักฮุงจ้า
แย่ยังพอดีน่ะ
ตำบักฮุงใส่ปลาแดกแม่เหรียญแซ่บ เออ เธอจะเดาฉันแบบนี้ไม่ได้นะ
ขออีกทีขออีกที <chuckles>
<laughs> ปะได้แล้ว ไปจ้าตำบักฮุง ตำบักฮุงจ้าตำบักฮุง อันนี้ผักอีหยังวะอ้วน
เอายกมือขอเจ้าของทีเขาจะไปหรอก
อ๋อจ้าถูกขอในเด้อไปตำบักฮุงจ้า อย่าตดนะ อย่าตดใส่แอร์ก็ ห้ามตดใส่แอร์เด้อผู้ใดสิบอกให้ มีแต่ของเหม็นทั้งนั้นเลยจ้าว่ามีของหอมจักอย่าง ไปค่ะตำบักฮุง